สวัสดีค่ะท่านผู้ชม <coughs> จากการที่ ในคลิปก่อนนะคะได้คุยกันถึงในเรื่องของ การศึกษาความเชื่อพิธีกรรมแกลมอของกลุ่มชนชาวไทยกูยนะคะกรณีศึกษาพื้นที่เนี่ย บ้านหม่อนไหมพัฒนานะฮะตำบลแจนแวนอำเภอศรีนรงค์จังหวัดสุรินทร์ ซึ่ง ในกลุ่มเนี่ยนะคะก็จะมี ประมาณ สิบท่านนะคะในการที่ ได้นำเสนอแล้วก็ได้บรรยายในภาคของการนำเสนอ ในชั้นนะคะเพื่อที่จะให้นักศึกษาต่างๆได้ฟังถึงความเป็นมาความสำคัญแล้วก็ปัญหาที่เกิดขึ้นนะคะฉะนั้นวันนี้นะคะก็จะมาสรุปเนาะสรุปเพื่อที่จะให้เห็นภาพในเรื่องของ เราได้ศึกษาถึง ความเชื่อนะคะแล้วก็พิธีกรรมของกลุ่มชาวไทยกูยนะคะแล้วก็วัตถุประสงค์ตัวที่สองเนี่ยก็คือศึกษาสัญลักษณ์นะคะแล้วก็ตัวที่สามเนี่ยเพื่อวิเคราะห์คำสอนนะคะที่พอจะได้จากสิ่งที่เกิดขึ้น และก็สิ่งที่มีแล้วก็สิ่งที่เป็นอยู่หรือสิ่งที่อยู่ในพิธีกรรมความเชื่อนะคะหรือพิธีกรรมแกลมอของกลุ่มชาวไทยกุยนั่นเองว่า สิ่งนี้นะคะมีความหมายว่าอะไรนะคะมีความเป็นมาอย่างไรตลอดจนถึงมันมีความสำคัญอย่างไรด้วยนั่นเองนะคะ <coughs> ตรงนี้อากาศไม่อากาศเนี่ยฝนตก ทั้งวันตั้งแต่เช้าถึงเย็นนะคะกลางค่ำกลางคืนก็ฝนนะจนอากาศก็หนาวเย็นนะก็ตอนนี้เมื่อวานรู้สึกว่าเหมือนจะไม่สบายมากเลยก็เลยได้ ทานยาไป ทิฟฟี่ไปเกือบสองเม็ดแล้วก็ได้เข้านอนเลยนะคะก็หลับไปตอนไหนก็ไม่รู้นะคะลืมตามาอีกครั้งหนึ่งก็เช้าแล้วนะคะก็ถือว่า ได้พักผ่อนด้วยเนาะได้พักผ่อนแล้วก็ เราก็ เจ็บคอวันนี้ก็เลยเจ็บคอก็พยายามที่จะจิบน้ำร้อน <coughs> ให้มากที่สุดเนาะ นะก็ในกลุ่มที่ นำเสนอเนี่ยนะคะเมื่อวานเนี่ยจากการที่เราได้บรรยายไปเมื่อวานเนี่ยเราจะพูดในเรื่องของ <coughs> ความสำคัญที่ได้กล่าวถึงในดินแดนอีสานใต้นะได้มีกลุ่มชนอีสานเนี่ยมีคติมีความเชื่อแล้วก็มีการผสมผสานทางวัฒนธรรมตลอดจนถึงมี กลุ่มชาติพันธุ์นะคะที่เข้ามาอาศัยมากมายนะคะที่ หลักใหญ่ๆเลยของกลุ่มชาติพันธุ์นั้นก็คือ กลุ่มชาติพันธุ์ ชาวไทยลาวชาวไทย กุยแล้วก็ชาวไทยเชื้อสายเขมรนั่นเองนะคะที่เข้ามาอยู่ในพื้นที่แถบอีสาน นะคะโดยเฉพาะ ในพื้นที่ของจังหวัดสุรินทร์นะคะซึ่งได้ นำเรียนไปว่า วัตถุประสงค์ของการศึกษาเนี่ยนะฮะเพื่อศึกษาความเชื่อพิธีกรรมแกลมอของกลุ่มชนชาวไทยกูยแล้วก็วัตถุประสงค์ที่สองเนี่ยเพื่อศึกษาสัญลักษณ์ที่ปรากฏในพิธีกรรมนะแล้วก็ วัตถุประสงค์ที่สามเนี่ยก็คือเพื่อวิเคราะห์คติคำสอนในสัญลักษณ์ศักดิ์สิทธิ์ที่ปรากฏในพิธีกรรมนั่นเองซึ่งขอบเขตนะฮะขอบเขตของการศึกษาเนี่ยนะคะก็จะมี ทั้งหมด ก็จะมีทั้งหมด สี่ ด้านด้วยกันเนาะสี่ด้านด้วยกันก็คือด้านที่หนึ่งเนี่ยขอบเขตด้านพื้นที่นะฮะซึ่ง ขอบเขตด้านพื้นที่เนี่ยนะฮะ ได้ใช้พื้นที่ในการทำการศึกษาเนี่ยก็คือพื้นที่บ้านหม่อนไหมพัฒนานะฮะตำบลเจแมนอำเภอศรีนรงค์จังหวัดสุรินทร์แล้วก็ขอบเขตในด้านของผู้ให้ข้อมูลแล้วก็กลุ่มเป้าหมายเนี่ยนะคะก็จะประกอบไปด้วยอาจารย์ผู้ประกอบพิธีกรรมผู้เป็นร่างทรงปราชญ์ชาวบ้านพระสงฆ์ผู้นำชุมชนนักวิชาการด้านวัฒนธรรมอาจารย์ในมหาวิทยาลัยแล้วก็ประชาชนทั่วไปนะคะซึ่งรวมทั้งสิ้นก็คือหกสิบสี่รูปคนนั่นเองนะคะ ขอบเขตในด้านของเนื้อหานะคะ ในการศึกษาครั้งนี้เนี่ย คณะผู้จัดทำเนี่ยนะคะมีความตั้งใจที่จะมุ่งเน้นนะที่จะศึกษาถึงความเชื่อพิธีกรรมแกลมอของกลุ่มชนชาวไทยกุยโดยมีวัตถุประสงค์ในการศึกษานะคะก็คือความเป็นมา ประวัติความเป็นมาของความเชื่อพิธีกรรมแกลมอนะฮะแล้วก็สัญลักษณ์นะที่ปรากฏในพิธีกรรมแกลมอตลอดจนถึงวิเคราะห์คติคำสอนที่ปรากฏในพิธีกรรมแกลมอหรือเราเรียกว่าสัญลักษณ์ศักดิ์สิทธิ์ที่ปรากฏในพิธีกรรมนั่นเองนะคะแล้วก็ขอบเขตในด้านของระยะเวลาที่เรากำหนดเนี่ยนะฮะ ถ้าเป็นนักศึกษาเนี่ยก็จะมีการกำหนดว่าเริ่มจัด เริ่มงานตั้งแต่วันไหนเดือนไหนนะฮะเริ่มจัดการประชุมตั้งแต่วันไหนเดือนไหนลงพื้นที่วันไหนเดือนไหนนะฮะลงเก็บข้อมูลวันไหนเดือนไหนลงสัมภาษณ์วันไหนเดือนไหนแล้วก็ถอดเทปวันไหนเดือนไหนตลอดจนถึง วันที่ได้มาเรียงร้อยแล้วก็จนกลายเป็นรูปเล่มแล้วก็นำเสนออาจารย์ครั้งที่หนึ่งวันไหนเดือนไหน นะฮะวันไหนเดือนไหนแล้วก็อาจารย์ได้คอมเมนต์ไปแล้วก็ไปแก้ไขจนกลายเป็นฉบับที่สมบูรณ์จนส่งเป็นเล่มเสร็จสมบูรณ์ในวันไหนเดือนไหนนะคะเป็นการ สรุปยอดท้ายในกระบวนการทำงานฉะนั้นถ้า การเขียนงานของนิสิตนักศึกษาเนี่ยใส่กระบวนการทำงานเช่นนี้ไปด้วยเนี่ยถือว่าเป็นเรื่องที่ดีแล้วก็เป็นเรื่องที่เยี่ยมยอดแล้วก็เพราะว่าจะได้ให้เด็กมีกระบวนการคิดนะฮะแล้วก็มีกระบวนการวางแผนแล้วก็มีความละเอียดมากขึ้นนะฮะมีความละเอียดมากขึ้นนั่นเองฉะนั้นปัญหา ที่ต้องการทราบในเรื่องที่นำเรียนท่านไปนั้นนะสิ่งที่ต้องการทราบคือต้องการทราบถึงความเชื่อพิธีกรรมนะต้องการทราบถึงสัญลักษณ์แล้วก็ต้องการทราบถึงคติคำสอนที่ปรากฏในพิธีกรรมศักดิ์สิทธิ์นะคะซึ่ง keyword สำคัญนะคะ keyword สำคัญ ในที่นี้นะคะก็จะมี พิธีกรรมนะคะแกลมอการเข้าทรงแล้วก็ชุมชนบ้านหม่อนไหมพัฒนาซึ่งกรอบการศึกษานะคะก็จะมีทั้ง belief ceremony symbolic แล้วก็ teaching แล้วก็ philosophy นะคะแล้วก็จิตวิทยาในการสอนด้วยนั่นเองนะคะ ฉะนั้น วิธีการดำเนินการศึกษาเนี่ยนะคะ กลุ่มนี้ก็ใช้ในการสำรวจเอกสารนะคะแล้วก็กลุ่มเป้าหมายแล้วก็การสร้างเครื่องมือนะคะแล้วก็การตรวจสอบคุณภาพเครื่องมือแล้วก็การเก็บรวบรวมข้อมูลนะคะเพื่อที่จะมา วิเคราะห์แล้วก็เรียงร้อยนะคะตามประเด็นหรือตามกรอบการศึกษาของ งานชิ้นนี้นะคะฉะนั้นประโยชน์ที่คาดว่าจะได้รับเนี่ยทำให้ทราบถึงความเชื่อและพิธีกรรมการแกลมอเนี่ยแล้วก็ทำให้ทราบถึงสัญลักษณ์ที่ปรากฏในพิธีกรรมแกลมอว่าสัญลักษณ์ที่อยู่ในพิธีกรรมแกลมอเนี่ยเป็นเป็นสัญลักษณ์อะไรแล้วก็มีสัญลักษณ์ใดบ้างนะคะแล้วก็ได้รู้ถึงคติคำสอนแล้วก็ปรัชญาคำสอนที่ปรากฏในสัญลักษณ์ศักดิ์สิทธิ์ทีนี้ประโยชน์ในการ การนำไปใช้ประโยชน์เนี่ยนะฮะเอกสารเนี่ยสามารถเป็นเอกสารเป็นแนวทางในการช่วยพัฒนาชุมชนได้นะสามารถเป็นตำราเป็นหนังสือให้กับโรงเรียนในชุมชนหรือสถานศึกษาใกล้เคียงได้นะองค์การบริหารส่วนตำบลเนี่ยสามารถนำไปเป็นเอกสารแล้วก็เป็นแนวทางในการพัฒนาในการช่วยส่งเสริมชุมชนในด้านต่างๆได้เป็นอย่างดีแล้วก็ชุมชนสามารถ ร่วมกันช่วยในการพัฒนาให้เกิดการตื่นตัวอาชีพเสริมแล้วก็หวงแหนในมรดกภูมิปัญญาท้องถิ่นแล้วก็ร่วมพัฒนาให้เกิดวัฒนะให้เกิดนวัตกรรมอื่นๆนะที่ได้จากความเชื่อพิธีกรรมหรือนวัตกรรมที่ได้จากชุมชนอย่างเช่นอาหารการแต่งกายผ้าไหมในลักษณะเช่นนี้ฉะนั้นนวัตกรรมเหล่านี้นำไปสู่การ จำหน่ายนะคะในคราวที่ชุมชนของตัวเองนะมีงานแล้วก็ทำให้ชุมชนเกิดรายได้อีกทางหนึ่งแล้วก็เป็นการโชว์อัตลักษณ์ความโดดเด่นที่เกิดขึ้นในชุมชน บ้านหม่อนไหมพัฒนาแห่งนี้นะคะฉะนั้นใน บทที่สองเนี่ยนะเขาก็จะเป็นในลักษณะของแนวคิดทฤษฎีนะคะที่เกี่ยวข้องนะคะว่ามีความเกี่ยวข้องอย่างไรมีความเป็นไปเป็นมาอย่างไรแล้วก็นักวิชาการท่านใดหรือก็นักวิจัยท่านใดพูดไว้บ้างที่ปรากฏในหนังสือตำรางานวิจัยแล้วก็ผลงานทางวิชาการที่ถูกตีพิมพ์ในแหล่งที่เชื่อถือได้ในแหล่งอื่นๆด้วยนะคะฉะนั้น ในบทที่สามเนี่ยก็จะเป็นในเรื่องของความเชื่อและพิธีกรรมการแกลมอของกลุ่มชนชาวไทยกุยซึ่งได้อธิบายถึงความเชื่อเนี่ยนะคะทำให้ ส่งผลให้เกิดประเพณีพิธีกรรมต่างๆแล้วก็กำหนดเป็นจารีตเพื่อเป็นแนวทางในการปฏิบัติเนาะแล้วก็ ยกตัวอย่างเช่นความเชื่อที่เกี่ยวกับผีวิญญาณเนี่ยความเชื่อในเรื่องของโชคลางนะความเชื่อที่เกี่ยวกับอำนาจลึกลับต่างๆเนี่ย มนุษย์จึงได้นำเอาความเชื่อในลักษณะอย่างนี้มาถือปฏิบัติในกลุ่มของตนเองเพราะว่ามนุษย์มีความเชื่อนะฮะต่อสิ่งเหล่านี้นั่นเองฉะนั้นความเชื่ออีกมิติหนึ่ง ที่ถูกกล่าวโดยเรนูเหมือนจันฉายเนี่ยก็ได้กล่าวว่า ความเชื่อเนี่ย belief เนี่ยนะมันคือการยอมรับนับถือในหลักการอย่างใดอย่างหนึ่ง หรือในหลักคำสอนที่เกิดขึ้นในตัวของบุคคลนะฮะ และก็ยึดถือในสิ่งที่เชื่อว่ามีอำนาจเหนือมนุษย์เหนือธรรมชาติของบุคคลกลุ่มชนหรือสังคมนั้นนะฮะอย่างเช่นคนไทยมีความเชื่อ แล้วก็มีความเคารพศรัทธาต่อพระรัตนตรัยอันเป็นอันมีพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์นะคะแล้วก็มีความเคารพศรัทธาเลื่อมใสต่อสถาบันชาติศาสนาแล้วก็พระมหากษัตริย์ด้วยนะคะ แล้วก็ในทัศนะของ สิริพรสุเมพระเทรวิทย์อัตตสันโตนะคะท่านก็ได้กล่าวว่าความเชื่อคือทัศนคตินะหรือความคิดเนี่ยของของของผู้ที่นำมาปฏิบัติแล้วก็ผู้รับไปปฏิบัติด้วยในการที่จะยอมรับหรือยึดถือได้นะ ทั้ง เกิดประสบการณ์ได้รู้เองได้เห็นเองโดยไม่ต้องการเหตุผลอื่นๆมาอธิบายเพราะตนเองได้รู้ได้เห็นอาจจะเคยเห็นผีมาก่อนนะคะแล้วก็อาจจะเคยสัมผัสกับอำนาจลึกลับด้วยตัวเองนะคะด้วยทางตรงของตัวเองจึงเกิดความเชื่ออย่างมั่นใจเลยว่าสิ่งเหล่านี้มีอยู่จริงหรือพลังอำนาจเหล่านี้มีอยู่จริงจึงเป็นการยอมรับต่อพลังอำนาจเหนือธรรมชาติที่ไม่สามารถพิสูจน์ได้ว่าเป็นความจริง นะฉะนั้นทั้งผู้ปฏิบัติเองหรือว่าผู้รับไปปฏิบัติในจนกลายเป็นสังคมนะจนกลายเป็นชุมชนนั้นก็ให้ความเคารพนับถือแล้วก็เคารพยำเกรงตั้งแต่อดีตมาจนถึงปัจจุบันก็จะมีการถ่ายทอดเป็นพัฒนาการพัฒนาการมาเรื่อยๆนั่นเองนะคะ ฉะนั้น ในวัตถุประสงค์ตัวที่สองเนี่ยนะฮะก็จะมีการกล่าวถึงสัญลักษณ์นะฮะซึ่งสัญลักษณ์ที่ปรากฏในพิธีกรรมแกลมอเนี่ยนะคะก็จะมีทั้งธนูนะคะก็จะมีทั้งดาบจะมีทั้งช้างม้านะคะจะมีทั้งเส้นประเกิมนะคะแล้วก็ผ้าไหมกุยนะคะแล้วก็ สิ่งต่างๆที่เอามาใช้ในพิธีกรรมสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่สืบทอดมาจากบรรพบุรุษนะคะที่บรรพชนได้บอกแล้วก็ได้กล่าวเอาไว้นะคะแล้วก็จนทำให้เกิดความ รู้เกิดความเข้าใจแล้วก็ทำการสืบสานพัฒนาต่อยอดมาจนตั้งแต่อดีตมาจนถึงปัจจุบันฉะนั้นในพิธีกรรมแกลมอเนี่ยจึงยังรักษาแล้วก็จึงยังทำรงเอาไว้นะคะซึ่งสิ่งเหล่านี้อยู่มาจนถึงปัจจุบัน นะคะซึ่ง สัญลักษณ์ในพิธีกรรมแกลมอเนี่ยนะคะแล้วก็เป็น ในลักษณะของการวิเคราะห์คำสอนด้วยนะคะก็จะมีดังนี้เนาะก็จะมีในลักษณะของช้างนะคะก็เป็นการอธิบายในเรื่องของคติคำสอนเนี่ยนะคะช้างถือเป็นสัตว์มงคลเป็นสัตว์ใหญ่ชาวกุยมีความสัมพันธ์กับช้างในฐานะเป็นเครื่องพึ่งพาและยังเป็นส่วนหนึ่งของสมาชิกในครอบครัวนะคะอันนี้คือเป็นระบบสายสัมพันธ์ของชาวกุยนะคะที่มีต่อช้างนะคะแล้วก็ช้างยังเปรียบได้ว่าเป็นความมั่นคงแล้วก็ผู้ที่มีช้างในครอบครองเนี่ยจะมีอำนาจวาสนาและก็บารมีแล้วก็เป็นผู้ที่ส่งพลังด้วยนั่นเองเนาะฉะนั้นในด้านคำสอนที่เราถอดได้หรือวิเคราะห์ได้เนี่ยนะเราก็จะได้จากว่าชื่อหรือคุณลักษณะของช้างนะมีความสัมพันธ์กับชาวกุยมีการแสดงถึงความกตัญญูรู้คุณแล้วก็ช้างนะแสดงลักษณะถึงความมีพลังด้วยนั่นเองเนาะ แล้วก็ม้าเนี่ยนะครับเป็นสัตว์ที่อยู่คู่กับช้างเนี่ยช้างม้าเนี่ยอยู่คู่กันมานานนะคะเปรียบเป็นเสมือนสิ่งอำนวยความสะดวกแล้วก็ความว่องไวทั้งยังเป็นส่วนหนึ่งของ สมาชิกในครอบครัวด้วยนะคะม้าจึงเป็นประดุจดังความสะดวกและก็ความว่องไวกับทั้งแสดงถึงคู่ครองยั่งยืนและก็ความมั่นคงในฐานะ คู่กับช้างม้าได้แสดงถึงคำสอนในเชิง ลักษณะ การครองคู่ความง่ายต่อการใช้ชีวิตนะคะแล้วก็ด้านคำสอนมักถูกใช้ในด้านของความมั่นคงถาวรยั่งยืนคำสอนนะฮะรองลงมานั้นมัก ให้คำสอนในเรื่องของความอดทนความเสมอต้นเสมอปลายแล้วก็การเรียนรู้สิ่งใหม่ๆอยู่ตลอดเวลาและก็การพัฒนาตนอยู่ตลอดเวลากับการเดินทางของตนเองด้วยนั่นเองนะคะฉะนั้นมงที่ปรากฏในพิธีกรรมแกลมอเนี่ยนะคะถือเป็นสัญลักษณ์ในการกำเนิดเสียงเป็นสัญลักษณ์ของบุญ หรือเป็นการบอกความดี เป็นการ ใช้เสียงเป็นเครื่องประกอบทั้งยังเป็น สัญญาณสื่อสารถึงดวงวิญญาณของบรรพบุรุษนะคะฉะนั้นในด้านคำสอนเนี่ยก็จะมีความสะท้อนแล้วก็มีความเกี่ยวข้องถึงความงามนะคะ ชื่อเสียงคลื่นเสียงที่ตนจะต้องรักษาให้มั่นคงยั่งยืนแล้วก็การมีสติด้วยนั่นเองนะคะฉะนั้นเรือพายเนี่ย เรือกับไม้พายเนี่ยสมัยโบราณจะมีการเดินทางด้วยเรือเป็นพาหนะนะคะมีคำสอนที่ปรากฏในเรือกับไม้พายถือว่าเป็นของใช้ในวิถีชีวิตที่ต้องพึ่งพาและอาศัยให้เกิดความสะดวกสบายในด้านคำสอนมักถูกสอนว่าเกิดเป็นคนอย่านิ่งนอนใจในการใช้ชีวิตต้องทำตนให้ต่อสู้ดิ้นรนแล้วก็มักถูกใช้ในด้านของความอดทนหมั่นเพียรพยายามจึงจะร่ำรวยมีอยู่มีกินไม่ลำบากและเรือกับไม้พายจึงปรากฏในพิธีกรรมที่ย่อมาจากวิถีชาวกุยที่เคยอ้างอิงมาแต่บรรพกาลนั่นเองเนาะ ฉะนั้นธนูกับลูกศรเนี่ยนะคะถือว่าเป็นเครื่องมือที่ใช้สำหรับการป้องกันตัวและก็การล่าสัตว์ และการใช้ในการทำมาหากินนะคะเพื่อการดำรงชีพในส่วนหนึ่ง จากคำสอนที่เราได้นะคะแล้วก็ปรากฏในพิธีกรรมเนี่ยได้กล่าวถึงว่าวิถีชีวิตและการดิ้นรนที่จำเป็นต้องระวังตนให้รักษาตนให้ดูแลตนเองเพื่อความอยู่รอดและต้องเป็นคนตรงเหมือนธนูและคันศรด้วยทั้งนี้ยังวิเคราะห์ด้านระบบโครงสร้างทางความเชื่อในด้านการอ้างอิงมนุษย์หรือความคิดและการพึ่งพานะฮะ ฉะนั้นดาบเนี่ยนะฮะเป็นเครื่องประจำตนที่จำเป็นและสำคัญในด้านของการสร้างสรรค์การเกื้อกูลประโยชน์ให้กับตัวผู้ถือเป็นสำคัญนะคะในด้านคำสอนนะฮะก็ต้องมีใจที่ตรงเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน เหล็กที่หลอมรวมตัวกันจนกลายเป็นเหล็กและก็ความมั่นคงและการดำรงตนด้วยความอดทนมุมานะพยายามกว่าจะมาเป็นคนร่ำรวยมีอยู่มีกินดังนั้นคำสอนที่ปรากฏต่อดาบนี้มักให้ไปในในการสร้างตนและแนวทางในการดำเนินชีวิตนะคะฉะนั้นก็ให้สุดท้ายในการกล่าววันนี้นะคะก็จะเป็นดาบนะคะซึ่งต่อไปนะคะก็จะเป็น ในเรื่องของ สัญลักษณ์อื่นๆนะคะที่จะมานำเล่าสู่กันฟังแล้วก็จะพูดถึงเรื่องของ ระบบความสัมพันธ์ของกลุ่มชนชาวไทยกุยด้วยว่ามีระบบความสัมพันธ์นะฮะอย่างไรนะคะที่จะต้องกล่าวถึงแล้วก็ถือว่า เป็นความสำคัญแล้วก็ เป็นสิ่งที่จำเป็นแล้วก็เป็น identity หรือเป็นอัตลักษณ์นะคะของกลุ่มชนที่เขาได้รักษาเอาไว้ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันจนกลายเป็นอัตลักษณ์ทางวัฒนธรรมนะคะ จนถึงปัจจุบันนี้ซึ่งเป็นเรื่องที่น่าศึกษาน่าติดตามน่าเรียนรู้นะคะนำเสนอโดยช่องนานาสาระท้องถิ่นโดย yasothara ศิริภาประภากรสวัสดีค่ะ